สวัสดี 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 สวัสดี
หวัดดีครับผมโกไข่ครับไอ้ยาแป๊บเดียวปีไม่ถึงแล้วแล้วพี่น้องเออ พี่น้องนะโกไข่ขอให้ทุกท่านมีความสุขมะมะรักษาร่างกายแข็งแรงจะได้ฉลองปีใหม่ด้วยความสุขนะครับแหมปีละกาเอกอีเอกเอก <laughs> ที่สำคัญก็คือว่าปีใหม่แล้วเรามีความสุขแล้วเราก็แบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นด้วยง่ายๆก็คือรอยยิ้มครับยิ้มให้เพื่อนให้บายใจนะครับอีกเรื่องก็คือทำดีตามรอยพ่อหลวงพ่อหลวงสอนเรื่องการประมาณตนเอง มีเท่าไรใช้เท่านั้นมีเหตุผลในการใช้จ่ายแล้วก็มีภูมิคุ้มกันตัวเองด้วยระมัดระวังให้ดีว่าเรา พอเพียงของเรานั้นอยู่ตรงไหนนะครับ เอาไปปรับใช้ได้นี่คือการตอบแทนพระคุณของในหลวงที่ดูแลพวกเรามาอย่างยาวนานคิดถึงพ่อหลวงคิดถึงเศรษฐกิจพอเพียงครับ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกัน